ครับเพื่อนๆก็สวัสดีกันด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะเพื่อนๆโอเคเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับผมมีพระดีที่น่าใช้นะครับนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเป็นพระหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวนะจังหวัดสุพรรณบุรีนะ ขอเสียงชาวสุพรรณหน่อยครับ <laughs> ผม คนกาญนะแต่ใกล้เคียงกันนะครับสุพรรณบุรีเมืองกาญใกล้กันนะ สำหรับพระของหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวเนี่ยจะ เด่นทางด้าน กันผีภูตผีปีศาจประมาณนี้นะครับที่ฟังคนโบราณคนเฒ่าคนแก่ที่เขาเล่ามานะ ใครกลัวผีนะให้ใช้พระหลวงพ่อขอมนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็ค่อนข้างเป็นเนื้อแบบ เนื้อผงใบลานดำๆเลยนะครับเพื่อนๆองค์นี้เลยแต่บินนะครับแต่เราก็เอามาศึกษาเนื้อได้นะครับสำหรับพระที่ ยุคเก่าพอสมควรนะหลวงพ่อขอมเนี่ยสร้างพระ ยุคประมาณปี 2500 ต้นๆนะครับ สำหรับองค์นี้ก็ดูเป็นพระที่เก่าและมีอายุมากนะครับและเป็นพระที่แท้ด้วยก็เลยนำมาให้เพื่อนๆรับชมกันนะสำหรับสมเด็จหลวงพ่อขอมนะครับ สมเด็จเนี่ย เราถ้าเราจะดูพิมพ์พระของพระเนื้อผงแล้ว พระสมเด็จต่างๆเนี่ยเราจะดูยังไงนะครับประการแรกนะครับเขาให้ดูพิมพ์นะครับดูพิมพ์คืออะไรนะครับรูปทรงต้องเหมือนเราก็เหมือนดูหน้าดูตาคนเนี่ยว่าเรารู้จักหรือเปล่านะครับว่า เขาเนี่ยแค่ขายเฉยๆหรือว่าใช่คนคนนั้นนะอย่างเช่นเรา มีเพื่อนอยู่หนึ่งคนนะครับเรา พบเห็นคนนี้เจอประจำเลยก็เปรียบเสมือนพระองค์นั้นๆนะครับถ้าเราเจอประจำเนี่ยเราได้ซองอย่างนั้นนะเพื่อนๆเราก็จะเกิดความคุ้นชินนะครับแล้วก็จะจดจำเพื่อนคนนั้นได้ดีถูกไหมเพื่อนๆถ้าเราเป็นเพื่อนกันเนี่ยแต่ว่าถ้าแค่คนหน้าขายเนี่ย ถ้าเรา พบเจออยู่บ้างเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเหมือนนะครับแต่ว่า ถ้าเรารู้จักเพื่อนคนนั้นจริงๆเนี่ยหรือว่ารู้จักพระแท้ดีๆเราจะไม่โดนพระเกนะครับเพราะว่าของแท้กับของเกเนี่ยจะต่างกันไม่มากก็น้อยนะเพื่อนๆโอเคครับสำหรับวันนี้การดูพิมพ์คืออะไรนะครับดูให้เหมือน ดูให้เหมือนพูดกันตรงๆคือดูให้เหมือนดูเส้นซุ้มพวกความรายละเอียดต่างๆเนี่ยให้เหมือนกับองค์นี้นะครับถ้าเราเป็นพระแท้ของรุ่นนี้นะ ดูด้านหลังนะครับตัวอักษรเขามีตัวอักษรให้ดูใช่ไหมเพื่อนๆเราก็ดูพวกตัวอักษรนะครับ ให้ลึกคมชัดนะครับถึงองค์นี้จะสึกใช้มายังไงถึงจะแตกหักบินยังไงเห็นไหมเพื่อนๆตัวอักษรเนี่ยเขาขึ้นชัดนะครับแล้วขีดดูขีดตรงนี้ฮะ ถึงจะใช้มายังไงนะครับขึ้นชัดเจนนะเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นไหม หลวงพ่อขอมเนี่ยเห็นไหมครับตัวอักษรเนี่ยเขาขึ้นชัดเจนนะครับแล้วดูเนื้อผงใบลานนะครับเพื่อนๆเห็นไหม โอ้โหเป็นไง ชัดเจนนะเห็นไหมดวงตาเนี่ย ลึกนะครับเห็นไหม ดูเพื่อนๆดูเนื้อดิโอ้จัดจ้านมากนะครับองค์เนี้ย เพื่อนๆศึกษาได้เลยนะครับสำหรับเนื้อผงใบลานเดิมๆนะเห็นไหมอันนี้คือผิวแบบหิ้งๆเลยนะครับที่ผมได้มาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆดูดิมีเม็ดแร่เม็ดอะไรอยู่ข้างในด้วยเห็นไหม นี่ครับการพิจารณาพระนะครับเห็นไหม เนี่ยองค์ไหนบินไหนหักเนี่ยเราก็เอามาซ่องได้นะเพื่อดูเนื้อในนะครับ เพื่อเราไปเจอองค์ที่แตกหักเหมือนกันเนี่ยเนื้อเขาต้องเหมือนกันเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนไอ้ซ่าแดงๆตามเนื้อพระเห็นไหมครับ มันน่าจะเป็นเม็ดแร่เม็ดอะไรที่เขาใส่ลงไปนะเห็นไหม เม็ดแดงๆเห็นไหมครับเม็ดแดงๆนะ นั่นนะเม็ดแดงๆนั้นนะเห็นไหม เห็นไหมครับตรงนี้ก็มีนะที่แตกหัก อย่างนี้ดูได้เลยนะดูคราบฝุ่นคราบอะไรเพื่อนโหขึ้นเป็นปึกเลยเห็นไหม นี่นะครับธรรมชาตินี่พระแท้นี่ธรรมชาติอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมครับคราบใบไม้ใบอะไรที่เขาจุดธูปจุดเทียนไหว้พระเนี่ยเห็นไหมครับชาวบ้านสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มีถุงซีนถุงอะไรเนี่ยเห็นไหมครับคราบฝุ่นคราบแป้งนี่จับนะครับเห็นไหมโอ้โหดูง่ายนะเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมพระแท้เนี่ยดูง่ายอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับคราบฝุ่นคราบอะไรเห็นไหม ธรรมชาติเนี่ยเราถ้าเราเป็นเรื่องธรรมชาติเนี่ย เราสามารถ เช่าพระแท้ๆโดยไม่ต้องดูแบบหลงกล้องได้เลยนะครับคือหยิบออกมาเนี่ยดูแค่ธรรมชาติโอ้โหฝุ่นแม่งได้เว้ยเห็นไหมโอ้ขออภัยนะครับพูดคำไม่สุภาพนะครับขออภัยด้วยนะครับแต่ว่ามันเป็นคำที่ติดปากนะครับแบบเราแบบนึกในใจโอ้โหองค์นี้ ฝุ่นได้เลยเห็นไหม พอฝุ่นได้แล้วลงกล้องสักหน่อยนี้ว่ามัน ถึงยุคไหม พวกเม็ดอะไรตรงเนี้ย ลงกล้องลงไปนะครับโอ้โหเป็นไง เนี่ยเพื่อนๆดูดิเห็นไหม โอ้โหมันแบบ จีดมากเลยนะเนื้อพระเห็นไหมครับ ดูความธรรมชาติความเก่าความแห้งของพระ ของเนื้อผงใบลานนะครับ คราบฝุ่นอะไรพวกนี้เห็นไหมครับตรงเนี้ยใบไม้เนี่ย ถ้าไม่ได้อายุหรือว่าทำไม่ได้นี่จริงๆเนี่ยใบไม้ไม่ติดตัวอย่างนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมครับ เป็นไง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสมเด็จหลวงพ่อขอมนะหลวงพ่อขอมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยราคาจับต้องได้เลยนะครับ ก็จะมีรุ่นแพงรุ่น ไม่แพงบ้างนะครับแต่เราก็ถ้าเราก็ศรัทธาเนี่ยเราสามารถเช่ารุ่นถูกๆของหลวงพ่อที่หลวงพ่อสร้างไว้เหมือนกันเนี่ยนะครับเอามา บูชาติดตัวได้นะครับเพราะพระหลวงพ่อขอมเนี่ยมีตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้านนะ เป็นพระดีที่น่าใช้ของเมืองสุพรรณนะครับสำหรับหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับใครก็ไปที่วัดได้นะครับพวกดูพวกสถานที่ท่องเที่ยวตามแถวเมืองสุพรรณเนี่ยใครไปสุพรรณก็แวะวัดไผ่โรงวัวนะครับเป็น สถานที่ท่องเที่ยวหนึ่ง แลนด์มาร์คเลยแหละของจังหวัดสุพรรณนะครับใครไปก็แวะเข้าไปรับชมได้นะสำหรับ วัดไผ่โรงวัวนะครับของหลวงพ่อขอมนะ แต่วันนี้เรามาดูเนื้อดูเพื่อนๆเห็นไหม คราบฝุ่นคราบแป้งนะครับเห็นไหม เนี่ยดูเพื่อนๆเห็นไหมครับตรงนี้ส่วนลึกเนี่ยส่วนบังเนี่ยเราก็พลิกดูโอ้โหฝุ่นยังติด เป็นไง <laughs> โอเคนะครับสำหรับวันนี้ ก็เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อขอมนะแบบนี้ ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายอีกหนึ่งองค์นะครับเลยนำมาแนะนำเพื่อนๆดูกันนะ สำหรับองค์นี้นะ วันนี้ผิดพลาดประการใดต้อง กราบขอประทานอภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่รับชมจนจบนะใครชื่นชอบฝากกดไลค์นะครับกดติดตามช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆผมก็จะนำพระจังหวัดใกล้เคียงของจังหวัดกาญหรือว่าพระเมืองกาญเนี่ยมาแนะนำเพื่อนๆนะครับตั้งใจว่าจะทำให้ทุกวัดนะของเมืองกาญนะครับ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พูดจาใดไม่เหมาะสมต้องกราบขอประทานอภัยด้วยไม่มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นนะครับมีแต่เจตนาอนุรักษ์พระบ้านเกิดแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่ผมชื่นชอบนะเอามาให้เพื่อนๆศึกษาร่วมกันนะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่บารมีและก็อย่างที่สองนะครับเพื่อแบ่งปันความรู้กันด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเรามีความรู้เนี่ยเรามาแบ่งปันกันเนี่ยก็จะทำให้วงการพระเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ไปแล้วนะเพื่อนๆ <laughs> โอเคนะครับครับผมสวัสดีครับ